โอ้ทำอะไรไม่สะเทือนเลยครับมรดกเพชรครับ โอ้ดูพรพิทักษ์เอาละครับกล่าวสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการครับในช่วงที่สองครับศึกเพชรยินดี prydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ มรดกเพชรครับปะทะกับพรพิทักษ์นะ เปิดมายกสามครับ แม่พรพิทักษ์นี่มาแทนด้วยครับ โอ้แต่รูปร่างนี่ โกงเกินครับดูครับสูงใหญ่ มรดกเพชรนี่เตะต่อยแทบไม่เข้าเลยครับ อาศัยด้วยความฟิตนะ โอ้ยไปครับแลกเดือดกันแล้วครับ แข่งขวาไปครับพรพิทักษ์ขวาคืนครับมรดกเพชร ถีบไปครับ โอ้มวยเวทใหญ่ๆอย่างนี้นี่ พลาดโดนมาทีนี่มีสิทธิ์ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยครับ สายหลุดครับโดนสกัดไว้โอ้โหโดนเข่าลอยอีกครับมรดกเพชร ขวาไปครับ หมดยกที่สามครับ มาครับยกสี่ปล่อยตัวมาครับ โอ้โหตอนลิเลตไปพรพิทักษ์ต่อสามหนึ่งเลยครับ โอ้ใหญ่จริงๆ <laughs> น้ำเงินพรพิทักษ์ โอ้แล้วได้น้ำหนักด้วยครับ ครับเข้าในแล้วพรพิทักษ์ เหวี่ยงมาครับ โอ้โหศอก ไปไป มรดกเพชรว่าไงครับ จับได้ตี โอ้ยศอกซ้าย ลำตัวครับ โอ้โหแทงเก็บแขนแทง โอ้ทำอะไรไม่สะเทือนเลยครับมรดกเพชรครับ โอ้ดูพรพิทักษ์ ด้วยความใหญ่และได้น้ำหนักด้วย เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับยกที่สี่ครับ โอ้ยดูครับศอกขวา กดมาแทงครับแต่มรดกก็มรดกเพชรนี่ก็มีใจสู้เหมือนกันนะ แทงไปครับตีได้ตีไป ตีไป แทงขวาครับ โอ้ยโดนศอก พลิกมาสวยครับหมดยกที่สี่ครับ อ่าครับยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดีprydetv ครับมรดกเพชรแดงครับปะทะกับพรพิทักษ์ครับ พรพิทักษ์นี่มวยมาแทนครับ ได้น้ำหนักด้วยสองปอนด์มาปล่อยๆเลยครับ โอ้ยแทงซ้าย <laughs> ใหญ่เหลือเกินครับ โอ้แถมได้น้ำหนักอีก โอ้มรดกเพชรนี่ฟิตฟิตเนี่ยตึงๆนี่ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ เจาะไม่เข้าเลย โอ้ยซ้ายซ้าย โอ้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับใหญ่เหลือเกิน ซ้าย เรียบร้อยครับยอมแล้วครับมรดกเพชร รอผลชูมือครับ แน่นอนครับหาไปทางน้ำเงินครับ พรพิทักษ์ครับเอาชนะคะแนนเจ้ามรดกเพชรไปได้ครับ แหมใหญ่เหลือเกินครับ ไม่ไหวครับตามไม่อยู่ครับมรดกเพชรยังไงก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ